สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ประเด็นวันนี้ที่จะพูดคุยนะ เป็น Boston Celtics เจอกับ Milwaukee Bucks เกมที่ 4 นะครับ เปิดเกมมาเนี่ยก่อนเกมนะครับโรเบิร์ตวิลเลียมมีอาการบาดเจ็บหัวเข่านะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ แล้วก็ Boston Celtics เนี่ยใช้แกรนท์วิลเลียมลงเล่นแทน แล้วก็ Milwaukee Bucks มีการปรับแผนนิดนึงนะ เอาเกสันอเลนลงมาเล่น แล้วก็เอาพอทิสเนี่ยออกไปนั่งนะครับ แล้วก็ใช้แมทธิว drop size ให้เล็กลงนะครับ เปิดเกมมานะ เป็น Milwaukee Bucks เล่นได้สมบูรณ์แบบมากกว่า ขึ้นนำไปก่อนทิ้งห่างเลยช่วง quarter แรกนะ แล้วก็ quarter 2เนี่ยบอสตันมาแซงได้นิดนึง quarter ที่ 3 เนี่ย Milwaukee Bucks นำแบบโอ้โหนำ11 คะแนน แล้วก็โมเมนตัมเกมอยู่ที่พวกเขาเนี่ยควรจะชนะด้วยซ้ำสุดท้ายแล้ว quarter ที่ 4 เนี่ยกลายเป็น Boston Celtics พลิกแซงตอนท้ายวันนี้เจสันเททัม top form มากๆ เอาฮอฟฟอร์ด top form แบบสุดๆนะ สุดท้ายแล้ว Boston Celtics กลับมาชนะด้วยสกอร์ 116-108 นะ วันนี้ผมขออนุญาตไม่ตัดเลยนะ แล้วก็พูดประเด็นเนื้อเนื้อเน้นๆ อย่างเดียวเท่านั้นนะ ที่ผมชอบและผมเห็นในเกมวันนี้นะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเดี๋ยวคอมเมนต์พูดคุยกัน ประเด็นแรกเลยที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ย คือเกมรับของ Boston Celtics คือต้องใช้คำว่าโค้ชของ Boston Celtics เนี่ยมันนักเลงมากๆนะ มันแบบอย่างเก๋าอ่ะ มันคือทุกทีเนี่ย3เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะเน้นว่าเขาจะแก้ยานิสยังไง จะหยุดยานิสอาเททูคัมโปยังไง หาคนไหนที่ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ไปหยุดยานิสดี ซึ่งเกมวันนี้ไอ้โค้ชไม่เลือกใช้แบบนั้นละ โค้ชบอกว่าก็กลับไปเป็นตัวเองนั่นแหละ ไปเป็น Boston Celtics ที่เล่นเกมรับดีตั้งแต่ตอนท้ายฤดูกาลเนี่ยเขาใช้วิธีการเดิม ใครป้องกันยานิสสมมุติเอาฮาฟอร์ดป้องกันก็ป้องกันไป ถ้ามีคนมาสกรีนถูกไหมเกมที่แล้วมันมีการสกรีนเปลี่ยนและยานิสทำแต้มได้ วันนี้พอมีสกรีนปุ๊บ ตัวเล็กตัวใหญ่เหรอ สลับตัวประกบไม่เป็นไร มาคัสสมาร์ทก็ป้องกันยานิสได้ อันนี้นักเลงมาก ไม่ว่าใครจะสกรีนกับยานิสเขาเปลี่ยนหมด ทุกคนจะได้จับยานิสหมด ตั้งแต่สมาร์ทบาวเททัมอัลฮาฟอร์ดทุกคน แล้วก็ยานิสเล่นดีก็เล่นไป แต่ว่าระบบเกมรับโดยรวมเนี่ยมันจะดีมากๆ มันเลยทำให้องค์ประกอบรอบข้างของ Boston Celtics เนี่ยทำแต้มได้ยากขึ้น คนที่มีผลกระทบต่อเกมรับแบบนี้นั่นคือจูฮอริเดย์นะครับ จูฮอริเดย์เจอการเล่นเกมรับแบบ Boston Celtics เนี่ยทำให้ประสิทธิภาพเขาลดลง ยานิสยังเล่นดีอยู่ โอเคเข้าใจ จังหวะไหนยานิสได้ก็เอาไป จังหวะไหนพวกเขาสลับตัวประกบดี ยานิสก็เล่นยาก แต่ว่าฟอร์มวันนี้ยานิสก็ยังทำได้ดี แต่ผมชอบเกมรับของ Boston Celtics ซึ่งถือว่านับถือหัวใจ ประเด็นสำคัญเกมวันนี้ Boston Celtics เนี่ยเล่นไม่ดีนะครับ ควรจะแพ้ด้วยซ้ำโมเมนตัมทุกอย่างเนี่ยควรจะอยู่ฝั่งมิลวอกกี้บัคแต่คนที่ save ชีวิตพวกเขาไว้ตลอดทั้งเกมนะ นั่นคือเซนเตอร์ตัวเก๋า power forward ตัวเก๋าอย่างอัลฮอฟอร์ด วันนี้อัลฮอฟอร์ดเล่นดีมาก ๆ ยิง 14 ลง 11 field goal 78%ทำ 30 คะแนน 8 rebound 3 assist 3 แต้มยิง 7 ลง 5 ทั้งเกมอัลฮอฟอร์ดคอยประคองเกมอยู่ เกมจะไปจะไปก็ได้อัลฮอฟอร์ดเนี่ยยิงตามตีตื้นไว้ตลอด และยิ่ง quarter 4เนี่ยเขาไม่พลาดเลยนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมนะ ถ้า Man of the Match หนึ่งคนที่ต้องเลือกเนี่ย ผมให้อัลฮาฟอร์ด100%วันนี้เล่นดีมาก ส่วนอีกหนึ่งจุด นอกจากเกมรับมีการเปลี่ยนนะอัลฮาฟอร์ดเป็นพระเอก เจสันเททัม เจสันเททัมเกมก่อนเนี่ยเขาโดนเวสลีย์แมทธิวมาจับถูกป่ะ แล้วเขาไม่พยายามสู้กับเวสลีย์แมทธิวเลย เจอจูฮอลิเดย์มาจับก็ไม่พยายามสู้กับจูฮอลิเดย์วันนี้ Boston Celtics เนี่ยเขาวางแผนมาให้เททัม เวลาเททัมได้บอลโดนประกบติดแบบจูฮอลิเดย์นะเขาก็จะมีมาคัสสมาร์ทเนี่ยมาสลับตัวประกบให้เจสันเททัมเนี่ยได้เปลี่ยนตัวประกบหนีจูฮอลิเดย์บางลูกหนีพ้นก็ลุยเลยตัวต่อตัว ไปเจออัลเลน ไปเจอฮิลไปเจออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่จูฮอลิเดย์แต่ว่าบางลูกเจอจูฮอลิเดย์เจสันเททัมก็ไปทำเกมแทน รู้ว่าจะลุม รู้ว่าจะมีคนมาช่วยนี่พุ่งเข้าไปข้างใน แล้วก็ดึงตัวประกบให้เพื่อนแทน วันนี้เจสันเททัมเกมที่แล้ว เวลาเขาเจอจับติดเขาแทบจะไม่เล่นเลย วันนี้เขาเล่นได้ดีมากๆ ยิ่ง quarter ที่ 4 quarter ที่ 4 เนี่ย ผมให้เจสันเททัมเนี่ยเป็นปัจจัยในการแพ้ชนะของเกมวันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าประเด็น quarter ที่ 4 เนี่ยคือ เกมมันสูสีอยู่ แล้วบอสตันก็นำอยู่แป๊บหนึ่งแต่กลายเป็นว่า quarter ที่ 4 เนี่ย เททัมเล่นเล่นแบบเล่นพร้อมจะเล่นทุกลูก แล้วก็ Boston Celtics เนี่ย คือต้องมองว่า Boston Celtics เนี่ยทำได้ดีแล้ว วันนี้เดาไม่ถูกเลย ทุกคนทำแต้มได้ดีหมด quarter ที่ 4 มาคัสสมาร์ทถ้า mismatch เกสันอเลน มาคัสสมาร์ทเล่น อันนี้ผมชื่นชมนะ ผมเดาไม่ถูก จังหวะไหนอาฮาฟอร์ดว่างอาฮาฟอร์ดเล่น เททัมเจอเวสลีย์แมทธิวบุกทะลวงอย่างเดียว อันเนี้ยมันส่งผลไปมองฝั่งโค้ชมิลวอกกี้บัคด้วยว่าวางเกมผิด วางเกมผิดในความหมายของผมคือใน quarter 3 quarter 4เนี่ยเขาเอาเวสลีย์แมทธิวมาจับเจสันเททัม ซึ่งถ้าใครดูเกมเนี่ยจะเห็นเลยว่าเททัมกับแมทธิวเนี่ย เกมวันนี้เกมก่อนแมทธิวทำได้ดีเอาอยู่ แต่เกมวันนี้พอเจสันเททัมเขาเริ่มเอาจริงและเล่นจริงๆอ่ะจับยังไงก็จับไม่อยู่ โดนลูกหนึ่งก็แล้ว ตอนแรกเนี่ยแต้มมันเท่ากันอยู่นะ เจสันเททัมพาไปนำ4แต้ม ผมก็เฮ้ยทำไมโค้ชไม่เปลี่ยนตัวประกบ ไม่ต้องขอเวลานอกนะ ควรจะเอาจูฮอลิเดย์เนี่ยกลับมาประกบ แล้วลองเอาแมทธิวเนี่ยไปประกบเจเดนบาวซึ่งโค้ชก็ไม่ทำพอไม่ทำเนี่ยเททัมมันก็บุกต่อบุกต่อ จากช่องว่างเสมอกันกลายเป็น Boston Celtics เนี่ยกลับมานำ10 คะแนน พอนำ10 คะแนนแล้วเนี่ยมันไม่ทันแล้ว ผมมองว่าปัจจัยสำคัญที่มันแพ้กันเนี่ย ผมก็ต้องชมเททัมว่าวันนี้ เล่นแล้วก็พยายามจะแบกทีม ส่วนอีกหนึ่งคนที่ต้องตำหนิเนี่ยก็ต้องเป็นไมค์บูเดนโฮเซอร์ซึ่งไม่ยอมแก้เกม คุณก็เห็นอยู่ว่าเททัม top form ทำไมไม่สลับตัวประกบ ไม่เอาตัวประกบที่ดีกว่านี้มาป้องกัน แล้วก็ อีกหนึ่งประเด็นที่ชอบมาก ๆ นะครับ วันนี้Boston Celtics เนี่ยมีการกระจายกันเล่นได้ดีมาก ๆ ทุกทีเนี่ยเขาจะเล่นกันแค่เจเรนบาวกับเจสันเททัมแต่ว่าวันนี้โอเคเททัมวันนี้อยู่ในฟอร์มที่ดีก็เล่นได้ตามมาตรฐาน แต่คนอื่น step up ขึ้นมาอัลฮาฟอร์ดมีโอกาสยิง 14 ครั้ง เจเลนบาวมีโอกาสยิง 11 ครั้ง มาคัสสมาร์ทมีโอกาสยิง 13 ครั้ง แล้วก็มาคัสสมาร์ทเนี่ยในช่วง quarter ที่ 4 ช่วงชี้เป็นชี้ตาย วันนี้เขายกระดับตัวเองขึ้นมา เขายิงลงไปทั้งหมด 4 ลูกนะครับ จากการยิง 5 ครั้งทำไป 9 คะแนน quarter ที่ 4 เนี่ยเป็น quarter ของเททัมอัลฮาฟอร์ด มาคัสสมาร์ท ซึ่งณจุดนี้ฝั่งมิลวอกกี้บัคต้องคิดละว่าจะทำยังไงต่อ เพราะว่าตอนนี้ยานิสยังเล่นดีเหมือนเดิม แต่จูฮอลิเดย์เนี่ยพอบอสตันเซลติกเขาแก้กลับไปจับแบบเดิมเนี่ยจูศักยภาพลดลง เขาจะแก้ยังไงต่อไป แล้วก็เกมวันนี้ที่มันผิดผิดพลาดพลาดผมโทษโค้ชนะ โค้ชมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนจังหวะของเกมได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ถ้าตามมาตรฐานเนี่ยมิลวอกกี้บัคยังทำได้ดีมากๆ อุตส่าห์นำมาตลอดทั้งเกม quarter 4 ตอนต้นก็นำได้ แต่ไม่สามารถรักษาจังหวะของเกมได้ จูฮอลิเดย์ฝากไว้นิดนึง วันนี้มี 16 คะแนนมี 9 assist turnover แค่ 2 ครั้ง สถิตินี่สวยมากๆ แต่ที่ผมบอกว่าเขาโดนลดทอนศักยภาพลงเนี่ย field goal เขาเนี่ยยิง 22 ลง 5 field goal 22%เกมรับของระบบเกมรับของบอสตันเซลติกเนี่ยมีผลต่อจูฮอลิเดย์มากๆ แล้วก็ทำให้ Effective ของจูฮอลิเดย์เนี่ยลบ 23 ไปดูต่อว่าเกมหน้าเนี่ยตอนนี้ซีรีส์เสมอกัน 2-2 นะ ความได้เปรียบย้ายกลับจากเนี่ยตอนต้นนะอยู่มิลวอกกี้บัคตอนนี้ความได้เปรียบย้ายกลับไปอยู่บอสตันเซลติกแล้ว เพราะบอสตันเซลติกจะได้เล่นในบ้านอีก 2 นัด ถูกป่ะ มันจะสลับกันเล่นในบ้าน แต่ว่าตอนนี้บอสตันเล่นในบ้าน 2 นัด บัค1นัด เพราะ seed ต่ำกว่า ความได้เปรียบอยู่ฝั่งบอสตันเซลติกแล้ว ตอนนี้ต้องมาดูว่าบัคจะแก้กลับมายังไง ให้จูเล่นได้ดี และก็มีประสิทธิภาพนะครับ เป็นซีรีส์ที่คุณภาพคับแก้ว เหมาะสมกับการดูบาสในรอบนี้มากๆนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ